สัปเหร่อ ที่สารคาม เมื่อมีคนตาย มันก็เป็นธรรมดาที่จะต้องมีคนมาทำศพให้ เพราะบางทีศพที่ตายแบบผิดธรรมชาติ หรือจะเรียกว่าตายโหงนั้น เขามักจะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ หรือจะเรียกแบบบ้านๆเข้าใจง่ายๆ ก็เฮี้ยนชอบหลอกคนนั่นแหละครับ ชาวบ้านธรรมดาที่ไม่มีวิชาอะไร คงจะทำศพให้ไม่ได้แน่ อาจจะโดนศพผีตายโหงปั่นหัวจนต้องวิ่งป่าราบ ดังนั้นก็เลยต้องมีสัปเหร่อมาทำศพคนตาย ซึ่งสัปเหร่อที่ดีนั้น ก็ควรที่จะมีวิชาดีติดตัวบ้าง อย่างที่ผมได้บอกไปนั่นแหละครับว่า บางทีศพที่ตายโหงนั้น เขามักจะมีลูกเล่นทำนั่นทำนี่เพื่อเป็นการขัดขวาง ถ้าไม่มีวิชาดีติดตัว ก็คงจะลำบากสะกดผีไม่อยู่ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดมหาสารคาม เมื่อประมาณสามสิบปีก่อน มันเป็นหมู่บ้านที่ยังไม่ได้เจริญอะไรมากมายนัก แต่ก็มีไฟฟ้าให้ได้ใช้แล้ว ลุงแดงทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อของหมู่บ้านในละแวกนั้น เพราะมันไม่ได้มีชาวบ้านแค่ในหมู่บ้านของตัวเองเท่านั้นที่เรียกใช้บริการในเวลาที่มีคนตาย ชาวบ้านหมู่บ้านอื่นที่อยู่ใกล้เคียงกัน ก็มักจะเรียกใช้บริการลุงแดง เพราะว่าแกเป็นสัปเหร่อมานานหลายปีแล้ว ตั้งแต่ตอนที่พ่อได้วางมือไป อีกทั้งยังได้เรียนวิชาสยบวิญญาณสะกดวิญญาณต่างๆอีกด้วย ที่ลุงแดงถูกเรียกไปทำศพให้หมู่บ้านอื่นนั้น เป็นเพราะว่าสัปเหร่อหมู่บ้านนั้นไม่สามารถที่จะสะกดวิญญาณคนตายเอาไว้ได้ ตัวเองไปทำศพให้คนตาย กลับได้ถูกศพคนตายเล่นงาน จนต้องวิ่งออกมาป่าราบ เพราะว่าศพนั้นไม่ยอมที่จะอยู่นิ่งๆ แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรต่างๆให้เห็น โดยความที่ไม่มีวิชาดีติดตัว แถมยังถูกวิญญาณตามมาเล่นงานจนถึงที่บ้านอีกด้วย สุดท้ายก็เลยเลือกที่จะเลิกเป็นสัปเหร่อ ตอนแรกที่มาเป็นสัปเหร่อนั้นก็คิดว่า ผีไม่มีจริงๆ แต่พอได้ถูกผีมาทดสอบจัดหนักจัดเต็มสักขนาดนั้น เลยไม่ขอยุ่งดีกว่า กลัวว่าจะกลายเป็นบ้าเป็นหลังไปเสียก่อนนั่นเอง ลุงแดงก็เลยได้เป็นสัปเหร่อประจำตำบล เวลาที่มีคนตายก็มักจะถูกเรียกใช้ให้ไปทำศพให้ บ้านของลุงแดงนั้น จะอยู่ท้ายๆป่าช้านู่นเลยติดกับเมรุเผาศพ พ่อแม่พาไปอยู่ที่นั่นมาตั้งแต่เด็กๆก็เลยไม่ได้ย้ายไปไหนเพราะรู้สึกชินไปเสียแล้ว แม้ว่าป่าช้าแห่งนั้นชาวบ้านจะเคยถูกผีหลอกมานักต่อนักก็ตาม เพราะมันมีศพคนตายที่ถูกฝังอยู่ในป่าช้าแห่งนั้นมากมายหลายศพ แล้วศพที่ชาวบ้านนิยมฝังกัน ก็มักจะเป็นศพตายโหงต่างๆ ทั้งประสบอุบัติเหตุ ทั้งถูกคนอื่นฆ่าตาย ทั้งฆ่าตัวเองตายอกหักรักคุด ป่าช้าแห่งนี้นั้น มันเป็นที่เก็บเห็ดของชาวบ้านในช่วงฤดูฝน เมื่อใครต่อใครต่างก็อยากจะกินเห็ด ชาวบ้านก็พากันไปเก็บเห็ดแทบจะทั้งหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ ไม่แม้นั้นแทบจะไม่มีใครกลัวผีในป่าช้ากันเลย เพราะเห็นว่าลุงแดงสัปเหร่อ มีบ้านอยู่ท้ายป่าช้านู่น ผีก็คงไม่กล้าที่จะออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรแน่นอน ทีนี้พอชาวบ้านต่างได้พากันออกมาหาเก็บเห็ดมากมาย จนเห็ดมันเกิดไม่ทัน มันก็จำเป็นแล้วครับที่จะต้องออกไปหาเก็บตั้งแต่เช้ามืด เอาไฟฉายคาดหัวไปส่องเอา ประมาณว่าใครเร็วก็ได้กินใครช้าก็อดแดกดูคนอื่นกินไปเท่านั้นเอง นายดอนเมียสาวที่กำลังตั้งท้องอยู่ บ่นว่าอยากจะกินแกงเห็ดคงจะสุขใจไม่ใช่น้อย เขาเป็นคนที่เอาอกเอาใจเมียเก่งอยู่แล้ว ก็เลยจะไปหาเก็บเห็ดแต่เช้ามืดกลัวจะไม่ทันคนอื่น ตีสามเขาตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันเอาไฟฉายขึ้นคาดหัว ก่อนที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ห่างๆไปที่ป่าช้าหลังวัด นายดอนไม่เคยได้เจอผีมาก่อน จึงไม่ได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด ยิ่งเมียสาวอยากกินแกงเห็ดขึ้นมาก็ต้องหามาให้ได้ เขาจอดรถไว้หน้าทางเข้าป่าช้า แล้วก็รีบเดินเข้าไปหาในทันที แม้ว่าในตอนนั้นมันจะเงียบวังเวงน่ากลัวไม่มีใครเลย แต่เพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่เก็บเห็ดเพื่อเมีย คนที่ไม่เคยมีเมียก็คงจะไม่เข้าใจฟิลนี้ นายสอนก็เดินหาเห็ดไปเรื่อย จนเกือบได้เต็มคูถัง กำลังจะเดินกลับไปที่รถที่ได้จอดทิ้งเอาไว้ที่หน้าทางเข้านู่น ตอนนั้น มันตีห้ากว่าๆแล้วนะครับ เขาเดินไปจนถึงใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง จู่ๆมันกลับมีใครมาขย่มกิ่งไม้ใส่ จะว่าเป็นสายลมพัดมันก็ดูผิดธรรมชาติเกินไป เขาก็เลยได้แหงนหน้ามองขึ้นไปบนต้นไม้ แสงไฟฉายที่อยู่บนหัวนั้น มันส่องให้เขาได้เห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งห้อยขาลงมาอย่างสบายอารมณ์ร้องเพลงเบาๆผู้หญิงคนนั้นเธอใส่ชุดไทยสบายสีเขียว พอได้มีแสงไฟส่องใส่แบบนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามองลงมาอย่างนายสอน ก่อนที่เธอจะกระโดดลงมาใส่เขา แล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตา ทำให้นายสอนนึกกับยืนงงเลยล่ะครับว่า ตัวเองกำลังได้เจออยู่กับอะไรกันแน่ แต่อยู่ดีๆมันกลับได้มีเสียงหมาหอนขึ้นมาอย่างน่ากลัว เขาก็เลยได้รีบเดินออกไปจากป่าช้า ขี่รถกลับบ้านของตัวเอง พอไปถึงบ้านก็เล่าให้เมียสาวฟัง เมียสาวก็เลยบอกว่า พี่ถูกผีหลอกเขาให้แล้วน่ะสิไม่รู้ตัวหรือไง นายสอนก็เลยได้แต่มารู้สึกกลัวย้อนหลัง ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะถูกผีหลอกแบบนี้ได้ ตอนนั้นเขายังงงอยู่กับตัวเองว่าเจออะไรกันแน่ ผีหลอกมันเป็นแบบนี้เหรอ ก็เลยยังไม่ได้อะไรมากมาย เรื่องที่นายสอนถูกผีหลอกในป่าช้าแห่งนั้น ก็เลยได้ถูกกระจายออกไปอย่างรวดเร็วอย่างกับไฟลามทุ่ง ทำให้ชาวบ้านต่างพากันหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปหาเห็ดในป่าช้าตอนเช้ามืด ต้องรอให้มันสว่างให้มีแสงอาทิตย์ขึ้นมาก่อนค่อยเข้าไปหา แต่มันก็เป็นอยู่แบบนั้นไม่ได้นานหรอกครับ พอไม่มีใครได้เจออะไรขึ้นมาอีก ชาวบ้านก็พากันกล้าที่จะเข้าไปหาเห็ดในตอนเช้ามืดอยู่ดี เพราะถ้าไปหาสายๆก็ไม่ได้กินเห็ดมันหมดก่อนนั่นเอง ผลเก็บมันเยอะกว่าเห็ดเกิดก็เป็นแบบนี้แหละครับ ทีนี้ก็ถึงคิวของป้าศรีแม่ค้านักสะดำหาเห็ดขาย แกตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสาม เมื่อได้อุปกรณ์พร้อม ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์คู่กายไปที่ป่าช้าหลังวัดในทันที ด้วยความที่เกิดมาเกือบห้าสิบปีแล้ว จึงไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร ป่าช้าแห่งนี้ก็เคยเข้ามาหาเห็ดนับครั้งไม่ถ้วนตั้งแต่ตอนเป็นสาวๆนู่นเลย หลับตาเดินก็ยังได้ เพียงแต่ว่าวันนี้ แกมาหาเห็ดแต่เช้ามืดก็เท่านั้นเอง ไม่เคยได้มาเวลานี้ ป้าศรีก็เดินเข้าไปหาเห็ดในป่าช้า ทุกอย่างรอบตัวมืดไปหมด มีแค่แสงไฟฉายคาดหัวเท่านั้นที่เปิดให้แสงสว่างอยู่ มีเสียงแมลงกลางคืนร้องเป็นเพื่อน แกเดินไปหาเห็ดเรื่อยๆ จนได้เยอะพอสมควรเพราะไม่มีใครมาแย่ง จนประมาณตีห้า ในระหว่างที่ป้าแกนั่งพักเหนื่อยอยู่ จู่ๆมันกลับได้มีเสียงคนพูดขึ้นมา ป้าได้เยอะไหมจ๊ะ ฉันขอสักดอกสิ ป้าสีรีบหันควับไปมองว่าใครมาพูดขอเห็ดอยู่ตรงนี้ แต่พอได้หันหน้าไป ป้าสีก็ต้องถึงกับสะดุ้งตัวโยน แทบจะโยนถังเห็ดที่มีอยู่เต็มถังทิ้ง ก็ผู้หญิงที่ป้าสีได้เห็นนั้น เธอใส่ชุดไทยสบายเขียว ใบหน้าขาวซีดน่ากลัว แถมเธอยังห้อยหัวลงมาจากต้นไม้อีกนะสิครับ ยังกับสไปเดอร์แมน แบบนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ เธอต้องไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ส่วนจะเป็นผีหรือว่าลูกเทวดาอะไรนั้น ก็ไม่อาจที่จะทราบได้ ป้าศรีได้วิ่งออกมาจากป่าช้าแทบไม่คิดชีวิต ขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้ก็ได้บิดออกไปอย่างรวดเร็ว ข่าวที่ป้าศรีถูกผีในป่าช้าหลอก กระจายออกไปทั่วหมู่บ้านยังกับไฟรามทุ่ง ลุงแดงที่เป็นสัปเหร่อบอกว่า ในป่าช้ามันก็มีทั้งผีดี และก็ผีไม่ดีเป็นธรรมดา ผีบางตัวก็เป็นผีขี้เล่น ที่ชอบหยอกคนที่เข้ามาลุกล้ำในเขตของเขา เหมือนอย่างที่ป้าศรีกับนายดอนได้เจอนั่นแหละครับ ส่วนลุงแดงเองที่เป็นสัปเหร่อนั้น ก็เคยได้เจอเหตุการณ์ผีหลอกมาไม่ใช่น้อย ยิ่งตอนที่ได้เป็นสัปเหร่อมือใหม่นั้น ก็โดนผีตายโหงรับน้องเหมือนกัน ตอนนั้นหมู่บ้านที่อยู่ติดกันนั้นได้มีคนเสียชีวิตขึ้นมา จึงได้มาว่าจ้างให้ไปทำศพให้ เพราะเห็นว่าเป็นสัปเหร่อตกทอดมาจากพ่อที่วางมือ เลยคิดว่าจะมีวิชาดีติดตัวจากพ่อ ที่เป็นสัปเหร่อผู้โด่งดังอย่างตามีสอนให้ จึงได้เลือกมาทำหน้าที่ทำศพให้ ซึ่งศพที่ว่านี้ก็เป็นศพวัยรุ่นในหมู่บ้านที่ชอบความเร็ว จึงได้ขี่มอเตอร์ไซค์แบบไม่รักชีวิตของตัวเอง สุดท้ายก็เลยได้ไปเสยท้ายรถสิบล้อที่จอดอยู่ข้างถนน จนคอหมุนได้รอบทิศทาง กลายเป็นผีเฝ้าถนนไปอย่างสยดสยอง แก่คนที่ได้เห็นเหตุการณ์ ตอนที่ลุงแดงได้ไปมัดตาสังของศพตายโหงวัยรุ่นคนนี้นั้น ช่วงแรกๆนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ลุงแกก็จับมือของศพ เอาดอกไม้ธูปเทียนมาวัดเอาไว้ แต่พอจะไปมัดขา เชือกที่มัดมืออยู่กับได้หลุดออก ดอกไม้ธูปเทียนมันก็เลยได้กระจัดกระจายเต็มพื้น ก็ต้องไปมัดใหม่อยู่แบบนั้น แต่พอมัดมือเสร็จ เชือกที่เท้ากับขาดออก มันก็เลยทำให้ลุงแดงนั้นถึงกับโมโห ร้องตวาดออกไปอย่างดัง ว่าคืนยังเป็นแบบนี้อีก กูไม่ทำศพให้มึงแน่ ลุงแดงก็เลยได้จัดการมัดตาสังให้อย่างเรียบร้อย ไม่มีอะไรขึ้นมาอีก แต่ตอนที่จะเดินออกมา ศพวัยรุ่นตายโหงคนนั้นกลับได้ลุกขึ้นมา ใบหน้าเกือบมาชนกันกับแก จนลุงแดงโมโห หยิบมีดหมอออกมาแทงไปที่หน้าผากของศพวัยรุ่นตนนั้น ให้นอนลงไปตามเดิม จนพ่อแม่ของคนตายต้องได้บอกว่า ใจเย็นๆสัปเหร่อ อย่ารุนแรงกับเด็กมันนัก เด็กมันอาจจะไม่รู้ความ ลุงแดงก็เลยไม่ได้อะไรอีก แล้วพอตอนที่จะเอาศพของวัยรุ่นคนนี้เข้าใส่โลง ขาของศพนั้นกลับได้กางออกมาขวาง เหมือนไม่ต้องการที่จะนอนลงในโลงศพนั่น ลุงแดงสัปเหร่อ ก็เลยได้จับมีดหมอขึ้นมาอีกครั้ง ฟันไปที่ขาทั้งสองข้างของศพ ก็เลยได้ลงไปนอนอยู่ในโลงแบบเชื่อฟัง แม้พ่อแม่ของคนตายจะไม่พอใจ ที่ลุงแดงทำรุนแรงกับศพขนาดนั้น ลุงแดงบอกว่าศพนี่มันเฮี้ยนนัก มันชอบเล่นตลกก็เลยอยากจะเล่นตลกให้ดู หลังจากนั้นมา มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกครับ จนกระทั่งได้ถึงวันเผานู่นเลย หลังจากที่ทำพิธีกรรมต่างๆเสร็จเรียบร้อย จนจะถึงขั้นตอนสุดท้าย คือเอาโลงศพเข้าไปเผาอยู่ในเมรุ แต่พอตอนที่จะเข็นศพเข้าไปในเมรุนั้น มันกลับเข็นไม่ได้เลย ผู้ชายสี่ห้าคนที่รูปร่างสูงใหญ่พากันมาเข็น แต่เข็นยังไง โลงศพนี่กลับไม่ยอมที่จะเข้าไปเลยไม่ขยับเขยื้อนด้วยซ้ำ จนต้องเรียกชาวบ้านมาช่วยกันเข็นเข้าไปอีกเป็นสิบคน แต่ทุกอย่างมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ดีครับ คือโลงศพของวัยรุ่นตายโหงคนนี้ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย จนลุงแดงสัปเหร่อต้องเดินมา แล้วก็ใช้เท้าถีบเข้าไป โลงศพนั่นมันถึงได้เลื่อนเข้าไปอย่างว่าง่าย แล้วก็จัดการปิดประตู จุดไฟเผาในทันที แต่อย่าคิดว่ามันจะจบเพียงเท่านั้นนะครับ เพราะตอนที่ไฟได้ลุกไหม้อยู่ในเมรุนั้น มันกลับได้มีเสียงคนร้องขึ้นมาอย่างโหยหวนทรมาน บอกว่ากูไม่ไป กูไม่อยากไป และก็ยังมีเสียงเคาะรอบเมรุดังตึงๆอยู่ตลอด จนลุงแดงสัปเหร่อ ต้องเดินไปกำดินที่อยู่ในบริเวณนั้น มาบริกรรมคาถา ก่อนที่จะขว้างเข้าไปในเมรุหลังนั้น แล้วทุกอย่างก็สงบลงไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านที่มาร่วมงานนั้น ต่างพากันขวัญผวากันเลย ไม่คิดเลยว่าผีตายโหงของวัยรุ่นตนนี้จะเฮี้ยนหนักขนาดนี้ได้ แต่ก็ต้องยอมสยบให้ลุงแดงสัปเหร่อมือฉมังอยู่ดี แม้ว่าตอนนั้นแกเพิ่งจะอายุสามสิบต้นๆเท่านั้นเอง แต่ก็ถือว่ามีวิชาดีติดตัวจากพ่ออย่างตามีได้สอนมานั่นเอง ซึ่งเรื่องของผีวัยรุ่นตนนี้นั้น มันก็ยังมีอีกนะครับ เขาไม่ได้มาหลอกแค่นี้เท่านั้น เขายังตามไปหลอกพ่อของตัวเองถึงที่บ้าน คือว่าตอนนั้น ศพของลูกชายถูกจัดอยู่ที่วัด หลังจากที่พระท่านสวดศพเรียบร้อย พ่อก็เลยได้ปั่นจักรยานกลับบ้านเพื่อที่จะไปอาบน้ำ ก่อนที่จะมานอนเฝ้าศพลูกชาย แต่ตอนที่พ่อได้ปั่นจักรยานกลับมาบ้านนั้น พอเปิดประตูเข้าไปในบ้าน อยู่ดีๆ ผีลูกชายอย่างวัยรุ่นตนนั้น กลับได้กระโดดออกมาแห่ใส่พ่ออย่างน่ากลัว ตอนที่เป็นคนนั้นก็ชอบที่จะเล่นอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ตายไปแล้วก็เลยได้อย่างมาเล่นกับพ่อของตัวเอง จนกระทั่งพ่อของเขานั้น เมื่อได้เจอผีลูกชายมาหลอกซักขนาดนี้ ก็เลยได้เป็นลมหมดสติล้มพับไป จนผู้เป็นเมียได้สงสัยว่าทำไม สามีถึงไม่ยอมกลับมาจากบ้านสักที ก็เลยได้ให้ชาวบ้านนั้นขี่รถออกมาตามหา จนได้ไปเจอนอนอยู่ที่พื้นหน้าบ้านของตัวเอง ได้พากันช่วยปฐมพยาบาลจนได้สติขึ้นมา ก็เลยได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คนเป็นพ่อก็เลยได้เล่าว่าผีลูกชายของตัวเองนั้นมาหลอก พ่อต้องโมโหมาก รีบเดินไปที่โลงศพของลูกชาย ไปขอมีดหมอจากลุงแดง เพื่อที่จะมาแทงโลงศพของลูกชายตัวเองบอกไว้ว่า ถ้าคืนมึงยังมาหลอกกูแบบนี้อีก คราวหน้ากูไม่เอามึงไว้แน่ ถึงแม้ว่ามึงจะเป็นลูกกูก็ตาม แต่ถ้ามึงมาทำแบบนี้อีก กูจะให้ลุงแดงสัปเหร่อ เอาดวงวิญญาณของมึงไปอยู่ที่ป่าช้าด้วยนู่น นั่นแหละครับ มันถึงไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาอีก จนกระทั่งได้ถึงวันเผาศพ ที่ได้เกิดเหตุผลักโลงศพเข้าไปเผาไม่ได้นั่นแหละครับ แต่ก็ถูกลุงแดงจัดการได้อยู่ดี นี่ก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวเดียวของสัปเหร่ออย่างลุงแดง ที่เคยได้เผชิญกับผีมาเท่านั้น ถ้ามีโอกาสจะได้เล่าประสบการณ์ของลุงแดงสัปเหร่อ ให้ฟังอีกครั้งในคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ